มาส่องความ Hot ของพีพีกฤษฏ์อันนี้ใครทำไว้ก็ไม่รู้นะครับ แต่อยากมาหาทุกคนฟังมาก ฝากแชร์เยอะนะฮะไขความ Hot ของพีพีกฤษฏ์ทำไมหลายแบรนด์ดังถึงเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ เสียงเหมือนนักพากย์เกินไปไหมเนี่ยหนึ่งศิลปินหน้าใหม่มาแรง ความเป็นศิลปินคุณภาพทั้งในบทบาทนักแสดงและนักร้อง เลยทำให้กลุ่ม FC เนี่ยคอย support และก็มีคนมักพูดถึงอยู่เสมอ อันนี้จริง ใครไม่เชื่อไปรักฉันด้วยใจเธอ1 2ไปดูได้ แพรวพราวบอกเลยว่าไม่ drop ไม่ตาย ไม่ตายละตินด้วยไม่ตายเลยคนเนี้ยแล้วก็รักฉุดใจก็ไปดูได้ อันนี้ก่อนไปรักอีกก็คือแบบ อย่างนี้ ถ้ามีผลงานอะไรของพีพีที่อยากฝากอีกนะครับ แปะลงเลยนะครับ ภาพลักษณ์ดี character โดดเด่น แถมยังมีนิสัยน่ารักกับแฟนคลับ ผู้เข้าร่วมงานเลยทำให้แบรนด์เลือกผู้ที่เหมาะสมกับแบรนด์นั้นเอง อันนี้จริงประสบการณ์เคยไปเป็นพิธีกรซึ่งไปประกบข้างกับพีพีแต่วันนั้นเราเกรงเท่าไหร่แต่พีพีคือน่ารักมาก ความ friendly ก็คือในจอเป็นยังไงตัวจริงสัมผัสได้เลยว่าเป็นอย่างนั้นทุกคนน่ารักมาก แล้วน้องขออนุญาตใช้คำว่าน้องพีพีนะคือแบบน้องน่ารักมากอะน่ารักจนแบบมีบางจังหวะเราก็แอบใจหยุดเต้นไปเลยอะคือแบบเหมือนแบบโดนสะกดอะและ character ที่โดดเด่นอันนี้คือชมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าพีพีเป็นคนที่เป็นตัวเอง และก็ส่งพลังความเป็นตัวเองอะให้กับหลาย ๆ คน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรา แล้วเราอยากจะเป็นตัวเองที่ดีขึ้น เป็นตัวเองในทุกๆวันก็เพราะพีพีอันนี้กล้าพูดเลย และก็อยากให้ทุกคนคิดแบบนี้เหมือนพีพีเหมือนกัน เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด และแม่งต้องดีขึ้นทุกวันทุกวันเว้ย พีพีทำให้เราเห็นอย่างนั้นเว้ย 3มัมหมีพร้อม support แน่นอนว่า Lovely เป็นด้อมที่แข็งแกร่งและมีจำนวนแฟนคลับมาก แล้วยิ่งทำให้แบรนด์ได้รับการสนับสนุนไปด้วย เดี๋ยวอันนี้ไม่รู้ว่าแบรนด์เดี๋ยวครับไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้ว่าด้อมพีพีชื่อ Lovely เหรอ เออแต่เราก็ไม่เคยถามด้อมเลยว่าแฟนคลับของพีพีชื่ออะไร เพราะปกติเรียกแต่พีพีว่าเลเชลตลอด คือไม่เคยถามเลยว่าเหล่า FC ของพีพีคืออะไร Lovely เหรอ เรียกว่า Lovely เหรอ จริงปะเนี่ย นี่เราเป็น Lovely เหรอเนี่ย อุ้ยน่ารักจัง และนี่ก็คือพีพีกฤษฏ์ครับผม